จุดธูปเทียนบูชา องค์พระปฏิมาวันทาพร้อมน้อมมนัสนมัสการพระบาทบง พระผู้ทรงทาน พระอรหันต์สัมมาสัมพุทโธ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหังโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระฝ่าละอองธุลีพระบาทพระ อนันตชินะพระผู้พิชิตมา ข้าพระองค์ ขอสืบสานเอ่ยขับขานพุทธประวัติพระองค์ หากพลาดถลำน้ำคำร้องทรงด้วยลืมหลง ขอพระองค์ทรงเมตตา ที่ขอ พระบุญญา พระศาสดาดลมาให้ข้า พระองค์นั้นเกิดปาฏิภาณสว่างไสว จะแต่งจะร้องทำนองไหน ปัญญาจงลื่นไหลว่องไวยติบตัน จวบอาวสานพุทธประวัตินี้ขอเดชา พระบารมีพระจอมมุนีนี้มาช่วยนำให้สำเร็จตามเจตนาอันบริสุทธิ์ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ก่อนเรียงคำนำตัวอักษรเขียนเป็นกลอนนั้นลูกขอประทานอนุญาตเถิดนา หากเอ่ยวจีมีความพลั้งพลาดขาดเขลาปัญญาลูกขอขมาต่อองค์พระภควาน ขออัญเชิญพุทธประวัติพระพุทธองค์อันล้ำเลิศคงทรงค่า นั้น มาร้องมาแต่งดังเจตจำนงบรรจงหาคำมาจำนั้น มุ่งหวังสร้างสรรค์ เพื่อถวายงานเป็นพุทธบูชา ปฐมแห่งธรรม อารัมภบทเถลิงนำกำหนดเป็นพจนา จะกล่าวถึงเมืองรุ่งเรืองจำรัดรุงกบิลพัสมหานครามีพระจอมเจ้า กษัตราชื่อสุทโธทนะ นั้นครองธานีมีอัคระเบญจกัลยาณามสิริมหามายาเป็นมเหสีทรงอัคระ นราธิบดีครอบครองธานี เป็นสุขนิรันดร์ในการนั้น พระนอพุทโธ โพธิสัตว์เสวยทิพสมบัติ บนสวรรค์เป็นสันดุสิต เทวราชัน อยู่ชั้นดุสิตชาวลิตวิไล จนเกิดปัญจ บุพภาคนิมิตแก่สันดุสิตเป็นนิมิตหมายหนึ่งดอกไม้ทิพย์ที่ประดับพระวรกายเหี่ยวแห้งไร้ ความเรืองรองสองทิศภูษา ที่ทรงนั้น มีสีสัน เสื่อมเศร้ามองสามพระเสโท ไหลซึมกองนองพระกัจฉา ไม่ลาลดสีพระสรีระกายคล้ายดังว่า มีอาการชรา มาปรากฏห้าทรงเบื่อหน่ายในทิพยรสพระทัยสลดหมดห่วงวิมาน ท้าวมหาพรหมทั้งบรมอมรินทร์เทพบรรษัททั้งสิ้น ในหมื่นจักรวาลจึงพากันมาสู่ทิพย์วิมานพระโพธิสัตว์พลางตรัสคำวอนเขากราบทูลอาราธนาให้จุติลงมา สุขาโคธร ตรัสรู้เป็นพระพุทธชินวรพ้นข้ามสัตว์นิกรเข้าสู่นิพพานพระโพธิสัตว์ทรงพิจารณาปัญจมหาวิโลกนานั้น จนที่ถ้วนทั้งห้าประการจึงมีบรรหารกับมวลเทวา ว่าท่านทั้งหลายจงวางพระทัยเถิดเราจะไปเกิดในโลกา ตามคำทูลอาราธนา ในไม่ช้า จงอย่าปรารม อรุณรุ่งวันอาสาฬหปุราณมีพระนางเจ้ามายาเทวีขัตติยนารีเชิดโชมทรงโสรสทรงสุคนโททกะประพรม แล้วทรงผู้สาเสวยโภชนาอุดมให้ทานถือศีลสั่งสม บ่มบุญบารมี วันอาสาฬหปุราณมีราตรีมงคลจรุโนลาเวหามณฑลทั่วคักนาดล วิธี โสมทองผ่องฟ้าเยือนญาติมาทั่วปฐพี พระนางเจ้าสิริมหามายาเทวีสิริไสยญาติพระแท่นที่สู่นิทรารม ใกล้แสงระวีอังสุมาลีอรุโนไทยทรงสุบินนิมิตไปท้าวจาตุไสทั้งสี่ผสม มายกพระองค์ขึ้นพร้อมทั้งพระแทนที่บรรทม ไปป่าหิมพานต์ประดิษฐานไว้กลางไพรพนมใต้ต้นรังไม้ใบอุดมบนหินใหญ่โตมโนศิลา
พวกสุดท้าย แม้ฟังธรรมเท่าไหร่ก็ไม่อาจเข้าใจความหมายหรือ แต่ก็เป็นปัจจัย